คนเราเนี่ยนะคะก็บอกว่าเวลาเริ่มวัยเข้ามาก้าวทุกวันทุกวันกาลเวลาและวลีไม่ยินดีจะคอยใครนะคะเป็นคำโบราณที่พูดถูกจริงๆเลยค่ะทุกอย่างแหมสรรพสิ่งมันก็เลือกไม่ได้จริงไหมคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเราเนี่ยเกิดมาเราก็ต้องมีการปวดเมื่อยธรรมดาและสังเกตไหมคะว่าเมื่อก่อนนี้เราไปวัดนั่งพับเพียบฟังสวดได้คล่องแคล่วเลยแต่พออายุมากขึ้นปุ๊บทุกอย่างติดขัดไปหมดและคุกเขาก็ไม่ได้เจ็บไอ้นู่นไอ้นี่มาและกระดูกกระดูกตึงเส้นองเส้นเอ็นยึดมาและเริ่มและทำให้เรามีความรู้สึกว่าเริ่มท้อแท้กับชีวิตปัญหาตัวเองแล้วนะคะออกกำลังกายแค่ไหนมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะคะเพราะหนึ่งร่างกายเราบางทีเนี่ยอายุเนี่ยมันก็ออกกำลังกายไปวิ่งเหมือนเด็กๆมันก็คงไม่ได้นะคะแต่เรามีตัวช่วยนะคะวันนี้นาคารานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเพราะว่าเรามีเห็ดหลินจือถังเช่าโสมแล้วก็มีอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับพวกโสมสกัดมานะคะทำให้คุณเนี่ยเป็นอะไรที่ช่วยในการปวดเมื่อยแล้วก็สังเกตว่าคุณจะชาไม่ตามปลายนิ้วนะคะถ้าคุณชาในตามปลายนิ้วนะคะรับรองนะคะมันจะช่วยคุณได้อย่างดีที่สุดเลยค่ะนาคารานะคะอย่าลืมนะคะวันใดวันหนึ่งถ้าคุณปวดเมื่อยคุณต้องคิดถึงนาคารานะคะ